มันสลับสล็อตครับ
ไอพี่หงมาละ ขออนุญาตนะครับคนนี้ใช่ไหมครับ
สลับ
สักครู่นะครับสักครู่นะ
หัวใช่ใช่รอแป๊บหนึง
โอเคครับ
โอ้กูอยู่หน้ากาลากลาง มาละมาละข้างหลังข้างหลัง
อะไรครับ
อยากพิมพ์มาดิอยากพิมพ์แบบอะไรแย่ๆดิอยากพิมพ์อะไรแย่ๆละสิทำไม่ได้หรอกน้อง มันไม่ดีหรอกอย่าไปทำเลย
ไหนไหนไหน
เออ ถึงว่า ทิ้งทวนเพื่อนทิ้งทวนไปจบ
เออ
แบบมันอะมึงเล่นมึงเล่นแบบมันอะ
เออ
เดี๋ยวไอโอมารถกับพี่นะ
ครับ
เล่นเสร็จแล้วค่อยเอามาคืนพี่เออ
ได้
ไปเลย
คือถ้ากูพอเล่นได้กูก็จะเล่นเว้ยเฮียแต่ว่าอันนี้คือมันออกกล้องไม่ได้เว้ยเฮียคือกูทำงานไม่ได้เฮียมึงจะให้กูเล่นเฮียอะไรแบบนี้มันยาวอ่อนไอ้สัตว์
ใช่
เหมือนกันเหมือนกันเพื่อน
ใช่มันเรื่องจริงอ่ะพี่
ที่ผ่านมา
ไม่ได้
เห็นกันอยู่เนี่ยเราก็แบบ
นะ วิธีเล่นอยู่กับพวกมันอะ
แต่ละ
ไอ้เหี้ย
คำไอ้เฮียแต่ละคำไอ้สัตว์โอ้โหด่ากูซะ แม่
ไม่เหี้ยไม่สนหน้าพ่อหน้าแม่กูเลยใช่ไหม
เออ
เหี้ย
ไอ้
พี่แจ๊คแต่ผมยืมตังค์พี่ไปล้านหนึ่งผมตีติดเลยอะทีมต่อ
เอาไปเลยไม่ต้องคืนกูหรอกตังค์อะ
แล้วพี่แจ๊คเอาตังค่ารถพี่
ไม่เป็นไรเอาเลย
เก็บตังค์ไว้
ตังค์กูเหลือแล้วประมูลอีกเหลือเฮียอะไรอีก
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
แม่งแล้วไม่มีใครบอกเลยว่าไอ้เหี้ยเกมมันแบบไอ้เหี้ยแบบ หัวร้อนหรือเหี้ยอะไรง่ายขนาดนี้ไอ้สัส
มันตัดสินใจไปเมื่อวานอ่ะคุยตั้งแต่ตี 2อ่ะ
ร้อนจัดเลยอะตอนมาคุยเราร้อนจัดเลยปะยังไง
คุยเสร็จตี 4อ่ะมันพูดแนวประชดอะดิ มันไม่ได้หงุดหงิดหรอกแต่มันประชดไปเลยอ่ะมันประชดอย่างเดียวอะ
ได้อย่างเงี้ยไม่ได้เลย คือ การที่จะทำอะไรมันต้องมองถึงคนข้างหลังเว้ย
เนี่ยก็คือ
ส่งผลนะ
มันอยู่ดีๆมันก็บอกว่างั้นผมมี5 คนครับเจนเลยครับโจก็เลยสวนไปว่าเอ้ยไอเกมมึงพูดแล้วมึงคิดแล้วเหรอ
นี่ อืมสิ่งที่
แล้วมันก็แบบ
มันก็เถียงใช่ปะ
สิ่งที่แจ็คเออสิ่งที่แจ็คกับกูพูดเมื่อกี้ไม่ได้ blame เพื่อนหรืออะไรนะเว้ยคือเรื่องจริงนะไอ้เหี้ยมันควรที่เป็นห่วงแก๊งมันควรที่มองคนข้างหลังด้วยไอ้เหี้ยไม่ได้ blame นะเนี่ยอันนี้มันคือเรื่องจริงอ่ะมันคือแบบปกติการทำแก๊งอยู่แล้วอะ
อืมอันนี้เข้าใจ
เออกูมาเราเนี่ยแหละ เจ๊กับพี่หม่องมาคุยกับผมหน่อยครับ เรื่องขอโทษก่อนเลยนะเรื่องที่ดึงมาจาก King Size แล้วไม่ได้ดูแลอย่างเต็มที่อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ซีเลย สนุกสนุกครับเรื่องไม่ได้สนุก
คือผมก็คิดว่ามันจะภาพมันจะดีกว่านี้ไง
เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจไหมคือผมคิดว่าภาพมันจะไปต่อกันได้อะผมคิดว่าผมจะพาพวก NBA ไปต่อได้อะแต่ภาพที่มันออกมาผมทำให้ผมเล่นไม่ได้อะ ไม่ใช่ผมไม่อยากเล่นนะผมอยากเล่นนะผมก็เล่นมากับพวกเคอร์เรนหรือว่าอะไรก็โอเคก็สนุกนะ
เข้าใจและเห็นใจอันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้เข้าใจแจ็คมากๆเลยนะนี่เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเพราะว่า เข้าใจแหละ คือเข้าใจพี่กับเจเข้าใจ
ไม่ใช่ว่าแบบ จะทำให้รู้สึกแย่หรือว่าอะไรนะที่แบบไปดึงมาแล้วมาทิ้งอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้คิดอย่างนั้น
ไม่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  ไม่มีอะไรครับ เจไม่พูดเหรอเจ
ก็หมอก็พูดไปหมดแล้วไง
เอ้า
พูดมั่งสิเม บอกซิว่าไม่เป็นไร แล้วก็ถามว่ากินข้าวได้ยังจ๊ะ
ร้องไห้แล้วนะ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 
เฮ้ย ร้องจริงเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไร
ร้องจริงปะเนี่ยเฮ้ย
ร้องไห้ทำไม
หม่องมึงเป็นไรก่อน
ต้องโอหน่อยแล้วต้องโอหน่อยแล้ว
ก็คิดมาครับสนุกสนุก สนุกครับสนุก
จะร้องทำไมจะร้องทำไม
ไม่เป็นไรครับ
จะร้องทำไม
เออพูดหน่อยสิ
จะร้องทำไม หืม อยู่คิงไซยังทำอยู่ไหมครับตอนนี้
คิงไซก็คิงไซเอสยุบปะ
รอแรกเหมือนกัน
คือชุด
ชุดเก่าเหรอ
คือชุดที่เล่นอยู่ก็ทำแก๊งเพื่อทำแข่งครับ
อ๋อ
แต่ชุดที่มีอยู่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขายังไงเหมือนเอ๊ะเหมือนคิงไซที่เราดูในเทียร์ตอนนั้นมันมีปะเอส
ใช่
ยุบใช่ปะ
คือผมพูดตรงคือผมพยายามช่วยปรับแบบคือช่วยเสนอไปหลายๆอย่างแต่ว่ามัน <tsk> คือให้มันอยู่มาตรฐานที่แบบมันทุกคนมันโอเคกันทุกคนมันเล่นได้อะแต่ว่ามาตรฐานตรงนี้มันไม่สามารถขึ้นปรับขึ้นมาได้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่ทางของเรา
เข้าใจครับเข้าใจ
ไม่ใช่ว่าผมจะมาเฮ้ย ดึงมาแล้ว ทำไมไม่ดูแลเขาวะเหี้ยเฮ้ยดึงมามึงไม่แคร์เขาเลยเหรอวะมึงทิ้งเขาไปอย่างงี้เลยเหรอ ผมพยายามแบบเต็มที่แล้วคือเต็มที่ของผมแล้วคือผมก็ยืนเถียงกับสภาทุกวันอะจนหัวร้อนอะ
เข้าใจนะเพราะว่าทุกคนตรงนี้ที่อยู่เนี่ยที่อยู่ NBA ทุกคน พยายามจะแบบทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สุดท้ายมันก็หลายๆอย่างมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เราอยากจะพอกัน หลายๆคนนะอันนี้
อืมอืม
เข้าใจน้องๆทุกคนเลยเราเลยไม่อยากแบบ
ตอน
ไม่อยากบังคับ
ตอนนี้ เอาจริงปัญหาคือ
อืม
drop กันด้วยครับเข้ามาไม่ค่อยเจอใครครับช่วงเนี้ย
นั่นแหละมัน
ในแก๊งครับ
อืมอืม
นั่นแหละมันเป็น เรื้อรังมาตั้งเรื้อรังสำหรับหลายๆคนมานานแล้วไง
อืม
เอาแบบเอสเข้ามาอย่างเงี้ยแบบเจอคนในวอลแม่งสี่ห้าคนอะไรเงี้ยแบบเฮียกูออกดีกว่าอะไรเงี้ย อันเนี้ยจริง
ถ้ามีแล้ว แผนในใจหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ มีไว้แล้วใช่ไหม
แผนมีแล้วแผนมีแล้ว
โอเคครับ
ไอ้ยกิน เป็นไรเนี่ย
เผื่อเผื่อไว้แล้ว
ไม่ก็หิว
หิวข้าว
ใช่ไหม
ข้าว
ตอนนี้ไร้สารอยู่พี่แจ็คเอสอะ
เออก็ ไม่ต้องพูดก็ได้เรื่องมีแผนอะไรไม่ต้องบอกให้
โอเคครับ
แค่รู้ว่ามีแผนไว้ก็พอ ทุกคนเต็มที่หมดอะเราคือผมพยายามพาแก๊งเราเต็มที่แบบสุดๆแบบสุดๆไม่รู้จะสุดยังไงแล้วคือพยายามเถียงแบบเฮ้ยกฎมาตรฐานหรือว่าอะไรมาตรฐานทุกอย่างอะมัน สุดท้ายมันกลับไปมาตรฐานไม่ได้อะ ก็เลยต้องรอดูว่าผมถึงบอกเกมว่าเฮ้ยมึงถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลงมึงบอกกูนะเดี๋ยวกูจะกลับมาดู
อืม อันนี้นี่ขอพูดแทนน้องมาหน่อยนะเกมอ่ะ
ครับพี่
พี่เข้าใจแหละมันรับหลายเรื่องหลายๆอย่างวันที่มันพูดไปมันก็เป็นคนที่ใจร้อน
อืม
นั่นแหละมันโดนไปหลายอย่างพอเรามันพูดอะไรเงี้ยมันก็เหมือนโดนปัดโดนอะไรอย่างเงี้ย มันแค่รู้สึกว่ามันแบบ
ใช่ครับเพราะว่า
มันเลยเป็นอย่างนั้นแหละ
เราตั้งแต่ผมอยู่อะผมโดนปัดมาแทบตลอดอะ
มันเลยเป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างที่เราเสนอไปคือเราไม่ได้หวังร้ายกับที่สภาหรือว่าเราไม่ได้หวังร้ายกับที่เนี่ย
ถูกครับถูก
คือเราไม่ได้อะไรด้วยซ้ำอะ ยังไม่ต้องพูดประโยคนั้นก็ได้แต่เราก็แค่พยายามทำให้มันดีขึ้นอะแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นเราก็ต้องหยุดที่เราดีกว่าในเมื่อเราพูดไปแล้วก็ไม่
ใช่ใช่ใช่เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วไงเราพยายามแล้วแต่เราเปลี่ยนไม่ได้ก็ตามนั้น
นั่นแหละ ประมาณนั้นก็ทิ้งทวนให้มันมันๆสุดท้ายไปเต็มที่
ได้ได้จะได้จัดการอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าที่ไม่ได้คุยกับแจ็คกับเจสเลยว่า
อืม ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วเราจะยังไงกันต่อเพราะถ้าอย่างนั้นก็คิดไว้ในใจที่คุยกันไว้คือที่ถ้าแจ็คกับเจสไม่มาเนี่ยก็คือ วางแผนกันไว้แล้วว่าจะหาคนเข้ามาให้เท่าเทียร์ควีนเนี่ยก็คือจะเล่น22ก็แหละ22เพราะว่า
อืมอืมอืม
เหมือนเกมหรือใครพูดไว้ว่าให้เหลือล็อตทิ้งของแจ็คของเจสไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็คือจะทำอย่างนั้นแหละก็คือจะเล่นกันก็คือจะเล่นกับเขานั่นแหละพอเล่นเสร็จปุ๊บก็จะคุยกันว่าเราจะเอายังไงกันต่อ ใครมีไฟก็ จะดูคนมีไฟกับคนไม่มีไฟถ้าหมดไฟแล้วก็เราก็ไม่ล้างเพราะไม่อยากล้าง
จริงๆเราไฟกันล้นจัดเลยนะ ไฟเราล้นกันมากเลยนะผมบอกเลยตอนแรกอะแบบแต่พอผมโดนปฏิเสธบ่อยมันก็แบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆมันสะสมมันสะสม
ใช่ใช่ แต่ ไอ้ไฟมันอาจคนบางคนมันมีไงแต่กลัวตรงที่ว่าคนที่ไม่มีไฟมันจะล้างคนที่แบบ
อืม อืม
มีไฟอยู่ไว้เราไม่อยากล้างคนที่เขาอยาก
อืมอืม
จะรันต่ออะ
อยากไปเติบโตหรือว่าอยากไปในแนวทางของตัวเองเข้าใจพี่
ใช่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  คนอาจจะมีแนวทางของใครของมันเราก็เลยไม่อยากจะไป บังคับเขามาอยู่ตรงนี้ไง
อืมอืมอืมเพราะว่าทุกคนมันก็มีสิทธิ์เลือกอะ
ใช่เพราะว่ายิ่งยื้อมันก็ยิ่งพังไปเรื่อยๆอ่ะ
ยิ่งเหนื่อยอะ
ใช่ใช่
ก็เลยมาเข้ามาเคลียร์ดีกว่าผมเห็นปัญหามันพิมพ์หลายวันแล้ว
โอเคครับ เออนั่นแหละนั่นแหละ ก็ตามนั้นเดี๋ยวจะหาคนเข้ามา ก็จะเล่นเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกันว่ายังไง
แล้วแบบถ้าผมแล้วถ้าเรายุบไปแล้วเจ๊จะคิดถึงผมปะ
อธิษฐานเลยจ้า เฮ้ยร้องไห้ปะเนี่ย
คิดถึงครับ
จะออกมานอกบทสนทนาเปล่าเอส
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
เป็นไงครับสบายดีไหม
อะไรนะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เหรอไม่คิดถึงกันเลยเหรอ
ก็บอกว่าคิดถึงไง ตอนไปไม่คิดจะลาเลยเหรอ
เอ้าผมมาวันประมูลก็ไม่เจอ ก็วันที่ไปก็ไม่อยู่ มาหาตั้งสองรอบ
ไม่เจอนี่คืออะไรไม่เจอในวอลหรืออะไร
ไม่เจอตัว ในวอลก็เข้านะวอลเข้าตลอด ก็ไม่เจอ
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์เหรอครับหืม
เอาไม่อยู่ไม่ใช่เหรอวันนั้นมาประมูลเหมือนไม่อยู่นะ
อยู่ครับ
เอาทำไมเกมไม่บอกว่าอยู่อ่ะ
ไม่รู้
ก็อยู่กาลาดกลางนะเมื่อวาน
ก็เข้ามาแล้วแต่ว่ามันไม่มีตั๋วขึ้นเข้างาน
แล้วทำไมไม่ทักมา
ก็ไม่รู้ว่าจะมา
ก็พูดในวอลก็เข้าวอลตลอดทำไมไม่เข้าวอลหึ
ฮะ ก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรไงในวอลอ่ะ
ยุบตอนยุบแก๊งอย่าร้องคิดถึงแล้วกันนะ อย่ามาร้องไห้ให้เห็นนะ
ฮะ
ห้ามร้องไห้นะ
แล้วเราไม่คิดจะคิดถึงกันบ้างเหรอ
ไม่รู้ครับไม่บอก
แล้วแต่
สบายดีจริงนะไม่ปวดหัวอะไรนะ ไม่ได้ปวดหัวอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ปวดครับไม่ปวด
มีแนวทางอะไรใช่ไหมหรือว่าไง
มี
โอเค แล้วมีแฟนหรือยัง แบบมีหนุ่มมาจีบหรือยังแนวทาง
อันนี้ถามทำไมครับ
เอ้าถามดูครับถามดู
ไม่มีครับ
ปูนพี่มี192ถุง
มันใช้เท่าไหร่อ่ะพี่255เหรียญอ่ะ
เท่าไหร่ที่คำนวณมา
อ่ะปัจจิกะปะกัจจิกะปะกัจจิกะปะกัจ
ใช้เหรียญหนึ่งใช้ห้าถุงป่ะพี่
อันนี้จะไปเลย
จิกะ
หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดห้า
หรือเปล่าอันนี้ออกแกงหรือยังเนี่ย
ยังครับยังเดี๋ยวรอไอเกมเออก่อนเดี๋ยวค่อยไป
1,245
คือ มัน ไอ้เกมมันไปตามเกมเขาได้ไงก็สอนมันอยู่ตลอดนะว่าอย่าไปตามเกมพวกมัน ให้มันแทงไปเถอะแทงจนกว่าเราจะแบบจนกว่ามันจะเบื่อไม่ต้องสวนแม่งอะสภาก็จัดการมาเองแหละใช่ไหมครับถ้าตามกฎอะ
1,250 เขียนไปตีกลม
หรือเปล่า
มันงอนหรือน้อยใจอะไรไม่รู้อะ
มันไปหาที่สตาร์ทาวน์ก็โอเคนะก็บอกไปแล้วนะว่าเอ้ยจะทำอะไรก็อันนี้เลย ก็คุยกันผมก็บอกว่าถ้าแบบไม่ไหวมันก็เออจะยุบก็ทำจะทำอะไรก็ทำ แล้วทีมก็ไปนั่งหัวร้อนใส่เขาก็ไปเดือดร้อนอีกเอานั่นไปนั่นอีก
ผมโอนก่อน
เรื่องนี้เราไม่ได้ผิดใช่ไหมครับถ้าตามหลักที่ฟังมา
ไม่ผิดครับเขาก็ขอค่าหายใจ ขอค่าออกซิเจนเราอะ
อ๋อ อืม
ก็เรียกแล้วแต่เหมือน เกมไปบอกว่าจะเล่น
ถามหน่อยได้ไหมครับแล้วสภาไม่ช่วยเฮียเลยเหรอครับ
เออใจเย็นแล้ว
เมื่ อกี้เห็นด็อก
อืม
เออ
บอกไอ้ด็อกแดบอกว่า โดนลูปใช่ไหมแล้วพอไอ้ด็อกไปบอกสภาสภาบอกว่า ไม่รู้ทำงานอยู่ไม่ว่างอย่างเงี้ยเหรอตอบอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรพอไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรพอแล้วเพื่อนพอแล้วไม่ต้องอันนี้แล้วเพื่อนพอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ต้องถามด็อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา อย่าทำให้แม่งรู้สึกความรู้สึกแม่งดาวไปกว่านี้เลยเชื่อกูดิ ปล่อยผ่านดีกว่าเพื่อนเราคุยกันกับเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนกันดีกว่า เฮีย กูเข้าใจอารมณ์มึงเว้ยกูเข้าใจดีแหละแต่ว่าเรายิ่งร้อนเรายิ่งไม่ได้อะไรเพื่อน อ่ะแล้วสมมติเราไม่เจอกันแล้วอ่ะแล้วเราจะไม่คิดถึงกันเลยใช่ไหม
แล้วถ้าเราคิดถึงกันเราต้องทำไงครับ
ถ้าเราไม่เจอที่ไหนอ่ะ
เราต้องอดทนใช่ไหม
แฮนแฮน
เอ้ยพี่ผมขอข้าวหน่อยดิพี่
แฮนอยู่ไหนวะ
เออถ้าไม่เจอเจ๊ก็คงคิดถึงเนาะ เขาแบบ alert นะคนเนี้ยมีแบบมีความสนุกในตัวนะเว้ยเขามี character ของตัวเองอะ คือแบบเขาคือ คนที่ ฮิวผมใน ช่วงแรกๆอะ ไม่เจอเขานานก็คิดถึงนะ
พี่บอก
ว่าไงดุ๊ก
อีกสองคนพี่
ฮะ สองคนใช่ไหม
พี่หมองว่าไงพี่
ไอ้แฮนอยู่ไหน
ผมอยู่อู่เดี๋ยวกำลังไป
เสียใจนะถ้าไม่ได้เจอเขาเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ไม่เสียใจนะแต่เสียใจนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง
พี่หมองอยู่ไหนอะผมอยู่สภา
ม่อง
ว่าไงเจ๊
อันนี้คือไปทำเหรียญออกถูกไหม
ใช่เสียเหรียญสลับ
ใช้กี่เหรียญละ
ตอนนี้จะเอา20เหรียญก่อนเพื่อสลับเจสกับแจ็คก่อน
ก็วินคิงไลท์มีเหรียญไหมครับ ใครมีเหรียญนะตอนนั้นที่จริงซื้ออยู่กับใครอะ
เพลงนี้เลยอะแบบผมนึกถึงเพลงนี้เลยอะแบบ
หมดแล้วเหรอ เอามาออกแก๊สอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แผลเป็นที่สวยงามอะ
ไม่มีใช่ไหมมีใครมีไหม เอาครับเอามาให้ที่สภาเลยนะ ครับ มอง
เจ๊
10 เหรียญแล้วหายอีก10 เหรียญ
ใช่ใช่ใช่ 10 เหรียญน่าจะได้แล้วเจ๊
ดุกดิกพี่โอนไป 5M แล้วนะ
เอ้ยน่าจะขาดเพชรฟ้าว่ะ
กู เอากับกวินมาแล้วนะ กวินกำลังเอามาให้10 เหรียญนะ
เฮ้ยพี่ค่าอะไรอ่ะ
โอเคครับโอนไปแล้ว
ค่าครับเหรียญเหรอ
ไม่ค่ารับปูน
ไม่ค่าอะไร 5M มาถามพี่หมอง
โหยเอ้ยไอ้เหี้ย
วินเอามาให้ใช่ไหมเจ๊10 เหรียญ
ใช่ใช่มาให้10 เหรียญกำลังเอามา
โอเคโอเค
เซ็งจริงอันเนี้ยแบบโคตรเซ็งอะไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวเลย ดุ๊กต้องรับปูนกับสายไฟอ่ะดุ๊กดิ๊ก
กูแบบ เสียดายทุกคนอะ
เดี๋ยวกูเอาของไปใส่ตู้อะนะ ไปเอาทินเดียน